สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับ พบกับบาวโรจน์ในช่วงสายๆ ของ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ28นะครับ28 ก็ นำเสนอวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาแชร์ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าสิ่งที่บ่าวโรจน์พูดไปนี้ ก็จะอยู่ที่ในสวน บ่าวโรจน์แล้วก็บ่าวโรจน์ทำมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ โดยเฉพาะหลายท่านสอบถามมาว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สวนของบ่าวโรจน์ให้ผลผลิตดีหรือไม่นะครับ บอกก่อนนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ใช่ยาเร่ง ไม่ใช่สาร ที่จะมาทำให้น้ำยางออกมากมายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นเป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งทาง ระบบ การให้ธาตุอาหารแร่ธาตุอาหาร ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะเห็นชัดเจนก็คือการเจริญเติบโต แล้วก็ใบ มีการสังเคราะห์แสงได้สมบูรณ์นะครับ รากแข็งแรงแล้วก็จะต้านทานต่อโรคต่างๆได้ดีนะครับ เมื่อรากแข็งแรงหาอาหารได้ดีนะครับ เมื่อรากสมบูรณ์ก็จะสามารถ ต้านทานต้นลำต้นหรือโรคภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้ดี สวนของบ่าวโรจน์นั้นไม่มีโรคไม่มีรา มากนะครับ ถามว่ามีไหมมีนิดหน่อยนะครับ อย่างยางตายนึ่งเนี่ย มีมาตั้งนานแล้วนะครับ ยางตายนึ่งของบ่าวโรจน์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ2 ปี 3 ปีแรกนะครับ ที่เปิดกรีดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้ว 7-8 ปีนะ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วยางตายนึ่งนะครับ จะมีมาตั้งแต่สมัยก่อนที่บ่าวโรจน์เพิ่งเปิดกรีดนะครับ ฉะนั้นการันตีได้เลยว่าปัจจุบันนี้ยางตายนึ่งของบ่าวโรจน์ไม่มีนะครับ สาเหตุ อาจจะด้วยหนึ่งคือบ่าวโรจน์มีวิธีการป้องกันในช่วงต้นฤดูฝนก็คือการ ฉีดไตรโคโรมาบ้าง แล้วก็ พวก ที่เป็น ป้องกันเชื้อรานะครับ ทาหน้ายางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนใหญ่แล้วบ่าวโรจน์จะใช้ไตรโคโรมานะครับ ในการฉีดพ่นในช่วงแรกๆต้นฝนนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เมื่อแข็งแรงก็จะต้านทานโรคต่างๆ ที่เกิดจากยางพาราเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่ง ก็คืออาจจะไม่ได้ 100% นะครับ แต่ว่าก็ถือได้ว่าเมื่อแข็งแรงดีนะต้นลำต้นแข็งแรงดีไม่โทรมเนี่ยก็จะทำให้ การต่อสู้การป้องกันหรือ โรคต่างๆที่เกิดกับยางพาราเนี่ยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ฉะนั้นหลายท่าน ถามมาว่า ในเมื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปดูที่การผลิตการผสมเนี่ย มันใช้วัตถุดิบที่ถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เอยหรือแม้กระทั่งบางท่านใช้สูตรไข่เน่า ก็มีไข่เน่า กับผงชูรสแค่นั้นเองนะครับมันดูถูก นะครับมันจะได้ผลจริงเหรอท่าน คือจริงๆแล้วส่วนผสมมันถูกจริงนะครับแต่การที่จะทำให้เป็นจุลินทรีย์ได้นะมันก็ไม่ได้ 100% นะฮะฉะนั้นจะสังเกตว่าหลายท่านต้องทำเยอะๆไว้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นจุลินทรีย์หมดทั้งร้อยทำ100 ขวดอาจจะเป็นจุลินทรีย์ประมาณสัก70 60อะไรประมาณนี้นะครับที่เหลืออาจจะไม่เป็นเลยนะครับ อันนั้นก็คือว่าเราต้องการทำจุลินทรีย์นะครับ เราจะไม่ไปคำนึงถึงวัตถุดิบในการที่จะมาเป็นอาหารจุลินทรีย์นะครับฉะนั้นจุลินทรีย์เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับฉะนั้น หลายท่านสงสัยเวลาบ่าวโรจน์ฉีดพ่นบริเวณ เนี้ยบริเวณ เดี๋ยวนะจะให้ดูนะครับ หลายท่าน ดูคลิปบ่าวโรจน์นะครับเวลาบ่าวโรจน์ฉีดพ่นบ่าวโรจน์จะฉีดทั้งบริเวณตรงร่อง แล้วก็รอบโคนต้นใช่ไหมครับแล้วก็ลำต้นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่หลายท่านสงสัยว่าอ้าวฉีดตรงนี้รับรองไม่ลงดินแน่นอน ท่านไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน่ะเขามีเป็นสิ่งมีชีวิต สามารถอยู่ในสภาพ ทุกภูมิอากาศได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ลงดินไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ถึงพื้นแน่นอนครับ ได้อยู่ได้แน่นอนเพราะว่าจะสังเกตนะครับเราเรียกสังเกตตลอดว่าเมื่อเราตัดหญ้าไปแล้วเนี่ย ก็ ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์หญ้าตายหญ้าแห้ง นะครับมันจะเน่าจะย่อยสลายได้ดี นั่นก็คือมาจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละครับ ที่ช่วยย่อยสลายใบไม้ที่ตายนะครับ ฉะนั้นตรงนี้แหละครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเพื่อนๆว่าทำไม บ่าวโรจน์ถึงใช้มาเป็นระยะเวลาถึง 7-8 ปีสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตก็เป็นไปตามระยะเวลาทุกปีนะครับสำหรับต้นลำต้นนะครับ สวนของบ่าวโรจน์เป็นยางพัน 600นะครับ RM 600 ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ100กว่าต้นก็จะเป็น ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น251นะครับ การให้ผลผลิตก็แตกต่างกันอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า251เขาจะให้ผลผลิตได้ดีกว่า นะครับต้นที่ใหญ่ก็ให้เยอะนะครับกับบางต้นนะครับอย่าง แถวโน้นมีต้นใหญ่อยู่ 2-3 ต้นก็จะให้5มีดเนี่ยก็จะได้ 2-3 ถ้วย นะครับถ้วยที่เป็นลูกบอลนะครับคือพูดง่ายๆว่า2มีดเต็มนะครับ2มีดเต็มถ้วย2มีดเต็มถ้วยก็กลับก็พลิกก็อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ส่วน600ของเขาก็จะประมาณว่า 3 มีดเต็มถ้วยนะครับเนี่ยแถว2แถวนี้ที่ตัดหญ้าอยู่นี้นะครับที่เหลือก็อาจจะ น้อยบ้างเยอะบ้างตามอัตภาพไปนะครับ แต่ถามว่าพึงพอใจหรือไม่นะครับสำหรับบาวโรจน์ตอนนี้อายุยาง13ปีนะครับ มันแตกต่างจากระยะเริ่มต้นที่เปิดกรีดนะครับ ปัจจุบันนี้พอใจครับเพราะว่าการเจริญเติบโตเต็มที่การให้ผลผลิตได้ดีทีเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ได้มากแต่ว่าก็ สู้251ไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับสวนบาโรดนะครับย้ำนะครับสำหรับสวนบาโรด อาจจะไม่เหมือนสวนอื่น อันนี้อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ สำหรับสวนบาโรดที่บาโรดสังเกตแล้วก็กรีดอยู่ทุกวันนะครับระยะเวลา10กว่าปีเนี่ย จะเห็นได้ว่า 1,600เนี่ย ให้ผลผลิต น้อยกว่า251นะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ ก็ให้น้อยกว่าเหมือนเดิมแต่ว่า5มีดเป็นลูกบอลนะครับถ้วย 1,000 ซีซีถ้วย 1,500 ซีซี ก็เป็นลูกบอลนะครับฉะนั้นพึงพอใจก็อย่างที่เรียนให้พี่น้องทราบนะครับว่า ยางของบาโรดที่เปิดกรีดตอนนี้440ต้นนะครับให้ผลผลิตเที่ยวหนึ่งก็ประมาณเกือบ300กว่ากิโล นะครับก็คือบางเที่ยวก็อาจจะได้มากกว่า300กว่านิดๆนะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้นะครับทั้ง600แล้วก็251รวมกันเนี่ย แต่จะสังเกตได้ว่า ในฝั่งของ600เนี่ยจะได้ ประมาณ 200 กว่า กิโลนะครับ251ก็จะประมาณ100หรือเกือบ100เพราะว่า251น้อยกว่านะครับยางน้อยกว่า อันนี้คือจะเปรียบเทียบให้ดูว่าจะพูดให้ฟังว่า600ของบาโรด ก็ ถือได้ว่าปัจจุบันนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับไม่ได้หมายไม่ต้องฟังให้เข้าใจนะครับมีบางท่านที่ฟังบอกว่าบาโรดไม่มีข้อมูลจริงบาโรดพูดไม่จริงโน่นนี่นั่นนะครับว่า600ให้ดีกว่า251ไม่ใช่นะครับบาโรดไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคือยางของบาโรด251เนี่ยมันน้อยนะครับในไร่เนี่ยมี100กว่าต้นเอง ทีนี้ ถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้าพูดถึงเวลาเก็บผลผลิตแล้วเนี่ย600เขาเยอะกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็ได้เยอะกว่าอันนี้แต่ว่าการไหลการให้ผลผลิต251เขาจะดีกว่าอยู่แล้วนี่ต้องฟังให้เข้าใจนะครับหลายท่าน บางท่านเข้ามาฟังแล้วโอ้ยบาโรดมั่วแล้ว251มันออกดีมันได้ดีมันดีกว่า600อยู่แล้ว ไม่ปฏิเสธ บาโรดก็พูดอย่างนั้นแหละครับก็คือว่า251น่ะจริงๆเจตนาตอนแรกที่จะปลูกเนี่ยบาโรดต้องการปลูก251แต่บังเอิญว่าคนขายเขาให้มาอย่างนี้นะครับบาโรดก็ไม่รู้ตอนแรกนะครับพอมารู้ทีหลังว่าเขาให้ ต้นกล้าผิดนะครับก็มันปลูกไปแล้วนะครับ 6-7 ปีไปแล้วก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็เลยต้อง รับตรงนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ251 กับ 600 ก็อยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าการให้ผลผลิตก็แตกต่างอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เราจะไม่มาบูลลี่กันนะครับ ก็คือความหมายบ่าวโรจน์จะย้ำเสมอว่าในสวนของบ่าวโรจน์นะครับ ในสวนของบ่าวโรจน์นะครับ อาจจะแตกต่างกันมาตรฐานนะครับ ย้ำนะครับว่า หลายท่านเนี่ยยังยึดมาตรฐานของตัวเองเป็นใหญ่นะครับบ่าวโรจน์เนี่ยจะไปรับชมหรือเอาข้อมูลทุกๆท่านนะครับ ไม่เคยไปติเขาเลยนะครับ หลายท่านอาจจะมีเทคนิค นะครับ แล้วก็มีมุมปฏิบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือการให้ผลผลิตน้ำยาง แล้วก็การกรีดก็ ไม่ทำให้ต้นยางเสียหาย อันนั้นคือเป้าหมายนะครับ แต่ว่าเทคนิคอาจจะมีแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่จะเอามาตรฐานตัวเองเป็นหลักนะครับ แนวทางได้นะครับ เอาเป็นแนวทางได้นะครับ อย่างวิธีการกรีดอย่างงี้งั้นนะครับ อย่างบางท่านเนี่ย มี พี่น้องชาวสวนยางท่านหนึ่งนะครับทำ YouTube ด้วยกันนี่แหละ ก็ โดนตำหนิว่ากรีดยางไม่สวยโน่นนี่นั่น แต่จริงๆบ่าวโรจน์เข้าไปดูถึงจะ คือคุณไปมองว่าไม่เหมือนคุณอ่ะ คุณกรีดสวย แล้วเขากรีดไม่เหมือนคุณ คุณก็เลยว่าเขากรีดไม่ดี แต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่บ่าวโรจน์เข้าไปดูเนี่ยเขาก็กรีดดีนะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่บาดด้วย แต่เทคนิคอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายคือการให้ผลผลิตน้ำยางเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น อะไรที่ไม่เหมือนท่าน ท่านก็อย่าคิดว่าท่านถูกอยู่คนเดียวนะครับ ฉะนั้นบ่าวโรจน์ก็ต้อง ขอโทษขออภัยที่บางทีมีบางท่านนะครับ ที่มาคอมเมนต์หลายๆช่องไม่ถูกใจท่านนะครับ คือไม่ถูกใจท่านแล้วท่านก็ไปตำหนิเขามันก็ไม่ใช่นะครับ แบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่บ่าวโรจน์ทำอยู่ตอนนี้ก็คือต้องการให้ ต้นยางของบ่าวโรจน์เนี่ยสมบูรณ์นะครับ อาจจะไม่ถูกใจหลายท่านว่าไม่จริงอ่ะใช้จุลินทรีย์ไม่มีประโยชน์หรอก ใช้ปุ๋ยเคมีดีกว่าราคา 1,500 1,600 ก็ยางสมบูรณ์เหมือนกัน ก็ใช่ครับท่านมีเงินท่านก็ซื้อไปนะครับ ไม่ได้ว่ากัน แต่อันนี้คือแนวทางหรือทางเลือกหนึ่งที่จะนำเสนอกับเกษตรกรชาวสวนยาง ที่มีทุนน้อยนะครับ แต่ต้องการที่จะเพิ่มผลผลิตด้วยการใช้ทุนน้อยๆนี่แหละฮะถามว่าได้ผลผลิตจริงไหมก็บ่าวโรจน์ก็บอกเลยนะครับว่าสวนของบ่าวโรจน์400 กว่าต้นเนี่ยผลผลิตเที่ยวหนึ่งก็280 โล 300 โล เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะบ่าวโรจน์นะหรือว่าเพื่อนๆว่าไม่โอเคครับ เนี่ยไปขายเที่ยวหนึ่งก็280 290 310 320อยู่อย่างเงี้ยนะครับยาง400ต้นนะครับ400หน่อยๆนะครับเนี่ยบ่าวโรจน์ก็พอใจนะครับกับ อับยางอายุ 13 ปีนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนมันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย มันจะเพิ่งมาได้เมื่อตอนอายุ 11 12 13 ปีเนี่ยถึงจะได้ผลผลิตขนาดนี้นะครับ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นไม่ได้โฆษณาเพื่อที่จะมีการค้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราทำเองได้นะครับ ท่านก็สามารถทำใช้ได้นะครับ หลายท่านที่ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยใช้จุลินทรีย์เหมือนกัน แล้วก็ทำให้ต้นยางโตแล้วก็เกิดผลผลิตได้ตาม มาตรฐานของต้นยางที่ให้แต่ละปีนั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่า ฉีดปุ๊บจะไหลจั่วจั่วจั่วมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่เราต้องใช้กันต่อเนื่อง สังเกตการเจริญเติบโตต่อเนื่อง ใบสีเขียวต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการเหลืองการโทรมเลยนะครับ นี่แหละครับบ่าวโรจน์ก็นำเรื่องราวพวกนี้ที่เกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาฝากเพื่อนๆนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ผมว่านะ ก็ลองไป พิจารณาดูนะครับสำหรับชาวสวนยางที่มีสวนยางเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็จำนวนไม่มากนะครับ กับจำนวนพอที่จะดูแลได้ก็ลองใช้ดูนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประโยชน์มากมายจริงๆครับ ขอบคุณครับ